ไปนู่นแล้วอ่ะ ยังไม่มีมันนะ
ได้ปะ ได้ปลาตัวใหญ่ปะ
ไม่ได้ปลาแรดว่ะ ได้ปลาแรด
ใช่จริงอะ
ปลาแรด
ไหน
นี่ไง
ดูใกล้ๆสิ
นี่ไงตรงนี้เนี่ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
ปลาแรด
ตัวเล็กๆอะใช่เลยเหรอลายมันอย่างนี้เลยนะ
ใช่ ใช่
ลูกปลาเหรอ
เออลูกปลาแรดมันมีแรงเยอะ
เดี๋ยวแม่ซูมหน่อยแม่ซูมหน่อย
หายไปแล้วอยู่ตรงนี้
อ่ะเอาขึ้นมาดิเอาขึ้นมาดูดิ
จะดำดำ
ไหนยกขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีก
ดำดำ
อ่ะอันนั้นมันบังหมดเลย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดำดำนี่ไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยมา ถ้าแม่อยู่นะแม่มาตักทุกวันน่ะ
ได้ปลาแรดไปเลี้ยงละ
ตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆอ่ะ นี่
ทำไมมันตัวเล็กมากเลย
ตัวเล็กเท่าไอ้นี่อ่ะ เท่าไอ้ปลานั่นน่ะ
เล็กมาก
น่ะ
โอเคครับ
เกิดปลาแรดด้วย
อ่าปล่อยแล้วจับตัวอื่นมามั่งสิลองเอามาดูดิปลาชนิดอื่น